ขออนุญาตดูเลยนะครับพี่ครับ
ดู
และนี่พี่เห็น LINE แอดผมได้ไงฮะ
ก็ดู YouTube ประจำ
ติดตามอ๋อ นี่ส่วนใหญ่แท้หมดเลยพี่ ที่ผมดูจากรูปนะครับ
นะ
แต่ว่าเป็นพระใหม่
ผมไม่เคยเช่าเลย คือผมเป็นช่างติดตั้งโซฟาในห้องน้ำอ่ะ
อ๋อ
บางทีก็กินเหล้าเมายาก็ขอแลกเพื่อนมั่งขอเพื่อนมั่ง
<laughs> หน้าอย่างนี้แท้ บางครั้งเราก็ไม่รู้นะพี่นะว่าพระเครื่องที่เราเก็บไว้เนี่ยมันมีมูลค่ามากน้อยอย่างไรอะไรเงี้ยฮะ
ครับ เพราะว่าผมดูส่วนมากก็แต่ละคนก็ราคาหลักหมื่นหลักแสนก็มีแต่พระกันได้เขาเรียกพระสากลอ่ะ
ครับ อ่าพระหลักๆยอดนิยม
เวลาพระอ่า
แต่ของผมเนี่ยผมได้หมดเลยหลักๆก็ได้ย่อยก็ได้
นั่นแหละนั่นแหละ ผม
เดี๋ยวผมคัดพอที่จะมีราคาแล้วกันนะพี่นะวัดสามกอหลวงปู่ดูอะไรไม่มีบ้างอะฮะ
มีเหรียญเลย
อยู่ในนี้ฮะ
เอ้ยนักอะไรนะที่ว่าด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวด
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ที่ว่า
ไม่มีในนี้นะพี่หลวงปู่ดูพรหมปัญโยอ่ะเดี๋ยวขอดูอนุญาตตรงนี้เลยแล้วกันนะพี่นะอืด นี้บาทน้ำมนต์อันนี้พี่ก็เคยใส่น้ำมนต์ไว้อะฮะ
ไม่ไม่
อันนี้มันจะไม่แถมพี่ อันนี้พี่ได้จากที่ไหนมาฮะคน
ก็แบบเพื่อนที่ทำงานก็ช่างด้วยกันมันมาแลกเอาไหมผมก็ดูพระไม่เป็นก็มันก็เอา
อ๋อ อันนี้น่าจะแบบเพิ่งแลกกันทีหลังใช่ไหมฮะ อันนี้น่าจะเป็นบล็อกเสริมขึ้นมาครับพี่ครับ ดาวคะนองเนี่ยอย่างเงี้ยแท้ครับพี่แต่ใหม่เอออันนี้ก็แท้ฮะก็ไม่รู้ที่ไหนใช่ไหมพี่
ชื่ออะไร
เป็นนางกวักครับพี่
มันนอกเขาเรียกสีพึ่งอะไร
อ๋อ อันนี้เหมือนเขาลอยเขาใส่น้ำมนต์ไว้นะและแห้งใช่ไหมพี่ อันนี้แท้ โอ้ถุงอันนี้คลาสสิกดีนะพี่นะเขาใส่อะไรมาก็ไม่รู้นะ อ่า อย่างนี้แท้ครับพี่แต่ว่าไม่แพง
ผมไม่ใช่เป็นคนเล่นพระไม่ได้เข้ามา
ครับ อ่า นี่แท้ อันนี้แท้หมดเลยพี่ที่ดูจากรูปนะครับ
เหรอ
แต่อย่างนี้ก็ไม่แพงพี่ก็ทราบอยู่แล้วเป็นแต่ผมเช่าหมดนะพี่ก็ประเมิน
ใช่ ก็ผมก็เห็นในเวลาเรียนพระที่ว่าตามต่างจังหวัดเวลาเขาไลฟ์ก็เขาก็บอกไม่แพง
ครับ เสียรุ่นเก่าเลยนะพี่นะ เนี่ย
เขาให้มาก็เอา
อ๋อเหรอฮะ
บางครั้งเราไปเก็บบ้านให้คนอื่นอ่ะ
อ่า เขาไม่ได้สนใจอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่แท้พระปทุม
น้องบางคนเขาอะรื้อบ้านแล้วพี่ไปช่วยเก็บหน่อย
อ๋อ
เขาบอกอันไหนเอาได้ก็เอา
อ่าฮะ อันไหนเขาอนุญาตก็
ใช่เพราะบางคนผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องรายละเอียด
อ่า ครับ เนี่ยผมชอบการเก็บพระแบบเนี้ยบ้านๆแห้งๆหิ้งๆอย่างเงี้ย เนี่ยบางคนเขาอาจจะมองข้ามนะพี่แต่ว่าผมให้ความสำคัญหมดจะหลักจะย่อยก็เป็นพระที่ท่านตั้งใจทำบางครั้งเกจิคณาจารย์รุ่นเก่าๆเขาไม่ได้ให้ความสำคัญหรอกว่าวันนี้เราสร้างไว้วันหน้าจะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยนะท่านก็ตั้งใจรังสรรค์ลบผงทำอะไรแบบนี้อะไรของท่านนะนะเนี่ยอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นพระแท้หมดเลยพี่แต่ว่าที่ไหนก็ไปดูเอาอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่แพงเลยนะพี่ต้องบอกกันไว้ก่อนเดี๋ยวพี่คิดว่าเอ๊ะอะไรว่าเนี่ยผมผมชอบพี่กล่องบุ๊กแบ็คอันนี้คือกล่องที่เซียนรุ่นเก่าเขาเขาใส่พระกันเขาบอกถ้าใส่กล่องนี้แล้วจะขายได้เพราะว่ามันเป็นยาระบาย
ใช่ แต่ที่เวลาเราไปเก็บบ้านเขาก็ไม่เอาที่ไหนทิ้งได้ก็ทิ้ง
บางคนไม่รู้นะพี่นะแต่นี้มีสมเด็จอยู่สักองค์หนึ่งห้าล้านสิบล้านเลยสบายเลยเนี่ยนี้แท้เป็นชิน
อืม
เขาจะนิยมชินเงินเนี่ยอย่างนี้ก็แท้ทั้งนั้นเลยนะพี่นะ แต่ว่ายังไม่มีองค์ไหนที่โดดเด่นคือผมมีประมูลพระหน้าเพจด้วยไงพี่หลักร้อยหลักพันเนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมกันได้อะไรเงี้ยฮะเนี่ยแท้ทั้งนั้นเลยพี่ส่วนเรื่องราคากันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่แพงผมก็สนใจนะพี่นะถุงอันนี้น่าจะสมัยโบราณเขาจะใส่เงินหรือเปล่านะอ๋อเนี่ยใส่เหรียญเนี่ยเขียนไว้ไม่มีพวกเครื่องลงเครื่องรางตะกงตะกรุดเก่าๆอะไรมีบ้างไหมฮะพี่ไม่เจอใช่ไหมอันนี้หลวงพ่อคูณรุ่นใหม่สามหกแท้ครับพี่แต่ใหม่ทั้งนั้นเลยเพชรน้ำเอกแบบไม่แพงเราก็ประเมินกันตามหน้างานนะพี่นะถ้าเกิดเจอหลักๆโบ๊ะเลยเนี่ยเจ้าของพี่ก็บอกยากก็ อยากจะเจอพระหลักๆสักองค์นะพี่นะ
เมื่อก่อนมันเคยมีอะไรนะหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้ปิดตาไม่รู้หายไปไหน
ไม่อยู่ในนี้ครับพี่
ไม่อยู่เพราะว่าตอนนั้นตั้งแต่ปีสามสิบกว่าๆมั้งเพื่อนมาแลกกับอะไรนะทรงผนวดอ่ะ
อ๋อในหลวงทรงผนวด
ยอมแลกสมัยก่อนก็คงไม่แพงมั้ง
ตอนนั้นทรงผนวดแพงกว่า
ไม่ใช่
นี่ที่ลึกในงานชินราชวัดบ้านไร่พานทองเขาไม้แดงนี่หลวงพ่ออะไรนะเนี่ยพี่ปู่พันธสีมาวัดเขาไม้แดงหรือหลวงพ่อยงยุทธถ้าหลวงพ่อพุธท่านจะไม่ได้เป็นเจ้าวาดแต่ว่าท่านไปอยู่วัดเขาไม้แดงหลวงพ่อพุธเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ปู่สุขมาคำเท่าเขาว่าทันท่านอันนี้ก็แท้นะพี่นะแต่ก็อย่างเงี้ยเราคุยกันเข้าใจง่ายเพราะว่าต่างคนต่างรู้พระพอรู้พระอะไรเงี้ยครับพี่พี่แต่อย่างนี้ก็คำนวณไปได้ใช่ไหมพี่นะนี่พ่อเต๋ตรงนี้เต็มเลยนะเนี่ยพ่อเต๋นี่ปู่เหรียญปีสองหนึ่งแล้วก็รุ่นแรกอันนี้แท้รุ่นสองหนึ่งนี่หลวงพ่อรวยอะฮะนี่พี่น่าจะเช่าจากวัดมาฮะ
ว่าทำไม่แพง ก็เลยบอกว่า ครับ หลานชอบไปไหว้หลวงพ่อรวย ก็เลยบอกว่ามาฝากสักองค์หนึ่งไม่เคยเช่าเลย
อ๋อ อ๋อตั้งแต่สมัยนั้นนะนะฮะชื่อท่านดีนะชนะจนด้วยพระพี่เขาแท้ทั้งนั้นเลยพอเวลาออกมาดูพระแล้วเจออย่างนี้ชื่นใจบางคนคุยไม่รู้เรื่องไงพี่มาดูพระกูเก้อะไรเงี้ยพระบูชงพระบูชากระเพาะปงกระเพาะปลาไม่มีเลยใช่ไหมพี่อ๋อนี่ปีห้าศูนย์ใหม่ๆส่วนใหญ่แท้พี่แต่ว่าใหม่ทั้งนั้นเลยพี่อย่างอื่นมีเพิ่มเติมไหมครับพี่ หมดแล้วในจังหวัดนนท์อะไรนี่มีบ้างไหมครับพี่หลวงพ่อปูเอี่ยมปูเอี่ยมอะไรไม่ไม่มีบ้างครับพี่เหรียญ
มีแต่เหรียญใหม่อ่ะ
หลวงปู่เอี่ยมนนทบุรีท่านศักดิ์สิทธิ์สุดแล้วอ้าวพี่แล้วอย่างพวกนี้พี่เอามาจากไหนฮะไปทำบ้านมา
ก็นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ได้สนใจ
คือบางทีผู้หญิงอ่ะเขาไม่รู้เรื่องหรอกแค่ว่าเขาเหมือนกับรู้จักกันแล้วเหมือนจ่ายค่าแรงอ่ะ
ค่าแรงไปเลยอันนี้ก็หลักร้อยพ่อคูณเพชรน้ำเอกพี่แล้วอย่างนี้คำนวณราคากันยังไงบ้างครับพี่ส่วนใหญ่แท้แต่ใหม่หมดเลยพี่รู้ใช่ไหมฮะในนี้ไม่มีเลยอยากให้มีเลยพี่พี่หมดนี่สักได้ไหมพี่ย่อย
ใช่ แต่ ได้ คุณไม่ยาก
ๆได้เลยพี่
เพราะผมไม่มีต้นทุนต้นทุนค่าแรง
<laughs> ได้เลยพี่งั้นเดี๋ยวใส่อันนี้ไปแล้วกันนะพี่นะชอบกล่องคลาสสิกเลยถ้าพี่มีอะไรก็ส่งเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยพี่ ดูอะไรเพิ่มเติมกันได้ บุ๊กแล็กชอบโอเคก็เดี๋ยวเป็นโอนไหมครับพี่ก็มีพระมีอะไรก็ส่งรูปมาตาม LINE แอดได้เลยนะฮะก็นี่พี่เขาเห็นจาก YouTube พี่เขารับเหมาเปลี่ยนสุขภัณฑ์เป็นช่าง
เป็นช่างเป็นช่างได้
ส่วนใหญ่เจอบางคนที่เขาไม่ได้สนใจเขาก็ไม่ได้สนใจเลยนะ ที่จริงวันพรุ่งนี้จะไปอยู่ปทุมไงเห็นพี่ก็ส่งรูปมาก็เลยแวบมาก่อนเลยโอ้พี่มีไหมีอะไรด้วยฮะอันนี้คืออะไรฮะ
ก็สะสมเล็กๆน้อย
อ๋อนึกว่าไหแม่นาค ขอบคุณครับขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวขอตัวเลยพี่มีอะไรก็ส่งมาครับพี่เอาละฮะก็เรียบร้อยนะครับพี่เขาเห็นเราจาก YouTube นะครับแล้วก็ส่งรูปมาขายใน LINE แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะท่านใดมีพระต้องการปล่อยเช่านะฮะก็ส่งรูปมาตาม LINE แอดที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยแล้วก็ฝากติดตามเพจอ้วนพระรามห้า FC ช่องจริงไว้ด้วยนะฮะช่องจริงมีผู้ติดตาม สามแสนคนนะฮะแล้วก็ระวังมิจฉาชีพนะครับโอ้โหตอนนี้เยอะระบาดเยอะมากเลยก็ชื่อบัญชีมีบัญชีเดียวชื่อบัญชีนายทิติพันธ์โพกฤษก็เดี๋ยว อี พี นี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับพี่ลาทุกคนด้วยฝากติดตามไปด้วยสวัสดีครับ